A Midwestern town in America,
ณตอนกลางคืนของอเมริกา
Raccoon City.
เมืองแรคคูนซิตี้
A solitary island far off in the sea,
เกาะที่โดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
Rockfort Island.
ล็อกฟอร์ดไอ แลนด์
An island that would become the second Raccoon City,
เกาะที่จะกลายเป็นเมือง แรคคูนซิตี้แห่งที่สอง
Sheena Island.
เกาะชีนาไอ แลนด์
There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely dramatic events.
ยังคงมีคำถาม มากมายที่ไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกัน หรือไม่ได้เกี่ยวข้อง
Though it is believed that the international enterprise Umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation.
แม้อัมเบลล่าจะเป็นบริษัทระดับโลก ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดี แต่ก็ไม่เคยมีใคร รู้ต้นกำเนิดของมัน ว่าบริษัทปริศนานี้มีอะไรกัน แน่
When was it established?
มันก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่
By whom?
และใครเป็นผู้ก่อตั้งเอาละครับ
And how was the
และทีไวรัส
T-virus created?
ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร
To uncover the truth,
เพื่อเปิดเผยความ จริงที่ว่า
we must delve deeper into the events which transpired in the beginning,
เราได้พาคุณย้อนยาวย้อนเรื่องราว กลับไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคฤหาสน์
before the mansion incident.
หรือก่อนภาคหนึ่งนั่นเองเอาละครับ นี่คือเนื้อเรื่องก่อนเกิดภาคหนึ่งนะผม ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด ป่าเมืองแรคคูน สองทุ่มสิบเจ็ดนาที เอาละครับ นี่คือเรื่องราวก่อนภาค
Hmm.
หนึ่งนะครับผมจะพยายามเก็บเกี่ยวเนื้อเรื่องไม่ครบทุกภาคนะผม
Do you think so too?
โดยไล่ตามไทม์ไลน์นะครับถ้าเป็นไปได้ หลังจากที่เล่นภาคสี่แล้ว คนติดตามพอสมควรนะครับ เราจะกลับมาไล่ย้อนตั้งแต่ภาคศูนย์เลย เอาละครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างติดที่กระจก และมีชายบางคนอยู่บนยอดเขา อ่า กำลังยืนร้องเพลงอยู่ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เป็นปลิงนะครับ ซึ่งคือศัตรูของภาคนี้ ไอ้พวกปลิงทั้งหลาย บุกจู่โจมเข้าสู่ขบวนรถไฟแห่งนี้นะครับ เออเวลาสองทุ่มสิบเจ็ดนาที รถไฟนี้ถูกจู่โจมนะครับ โดยพ่อหนุ่มผมยาวบางคน ไอ้หนุ่มผมดกปกไหล่ อ่า ซึ่งเป็นใครนั้น เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับผม และฮอของหน่วยสตาร์ก็มาถึง สองชั่วโมงต่อมาเหนือป่าเมืองแรคคูนซิตี้ เอาละ ครับ
It began as a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City.
เมื่อมันเริ่ม ต้นด้วยการสืบสวนคดีฆาตกรรมเล็กๆ ธรรมดาที่เกิดขึ้น บริเวณชานป่าเมืองแรคคูน
Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued.
สิ่งที่ไม่ได้ ฝึกฝนมาเพื่อเตรียม ให้เราพร้อมกับฝันร้ายแบบนี้ สิ่งที่เราฝึกมาไม่ได้เตรียม ให้เรามาเจอกับเรื่องพวกนี้
We never stood a chance.
เราต้องเอ่อเราทำอะไรไม่ได้เลย เอาละครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะเครื่องยนต์ดับไปแล้ว ต้องลงจอดฉุกเฉิน เอาละครับ ฮอมีปัญหา ตกลงมาในป่าเมืองแรคคูน เอาละครับ อืม แล้วฮอก็ตกลง แต่จากการดูแล้วคาดว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ หรือบาดเจ็บใดๆ ก็คือลงจอดได้สวยอยู่นะฮะกดไลค์เลย โอเค ไม่มีใครตายนะครับ ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันและสำรวจรอบๆที่นี่ด้วย เอาละครับ เป็นป่าที่หลอนมาก
Captain, look!
หัวหน้าดูนั่นสิ มีรถคว่ำอยู่ครับ เอ้ย นี่ต้องเรียกว่ารถหงาย <laughs> ตายหมดครับ เป็นเจ้าหน้าที่อะไรบางอย่าง ดูจากป้ายชื่อนะครับ
Captain!
หัวหน้าคะ
What happened?
มีอะไรกันเหรอ มีเมือกไหลครับ แต่ไม่มีใครเห็น
Court order for transportation.
คำสั่งศาลสำหรับการขนย้าย
Prisoner Billy Cohen, ex-lieutenant, twenty-six years old.
นักโทษบิลลี่โคเฮน อดีตร้อยตรีอายุ ยี่สิบหก ปี
Court-martialed and sentenced to death July twenty-seventh.
ทหารที่ได้รับคำ ตัดสินประหารประหารชีวิตวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
Prisoner is to be transferred to the Regathon base
นักโทษกำลังถูกขน ย้ายไปที่ฐานทัพ
for execution.
เพื่อรอการประหาร เอาละ ครับ
Those poor soldiers.
ทหารพวกนี้
They were good men just doing their jobs.
ทหารดีๆที่ทำหน้าที่ของตัวเอง
That scum murdered them and
ไอ้สวะนี่ฆ่าพวกเขาแล้วก็หนีไป
All right, everyone, let's separate and survey the area.
เอาละทุกคน แยก ย้ายกันสำรวจพื้นที่กัน
Our friend is brutal and ruthless.
เพื่อนของ เราคนนี้เหี้ยมมาก
Keep your guard up.
ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ โอเค บิลลี่นะครับ ทั้งๆที่รู้ว่ามันเหี้ยม แต่ก็ปล่อยให้รีเบคก้าสาวน้อยตัวเล็กๆเดินมาคนเดียวนะครับ เอาละ โคตรใจกล้า เดินในป่าที่แบบอาจจะมีฆาตกรสุดโหดเหี้ยมอยู่ในป่า แต่มาคนเดียวนะครับ และรีเบคก้าก็เดินมาพบเข้ากับรถไฟครับผม รถไฟงั้นเหรอ เอาละครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Resident Evil ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รีเบคอ่ารีเบคก้าเป็นคนเปิดฉาก ถึงแม้ว่าจะภาคนี้จะมาทีหลังภาคหนึ่งก็ตามนะครับผม แต่เนื้อเรื่องมันมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลยหยิบมาเล่นก่อน เอาละครับ ใครชอบก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับ จะได้ทำให้ครบทุกภาค หนทางสู่ความปลอดภัย ได้ถูกปิดตาย ไม่มีทางให้หันหลังกลับอีกแล้ว โอเค ก็เริ่มเกมแล้วครับ มา อยู่ในขบวนรถไฟนะครับผม เช็คก่อนเลย เรามีแค่ปืนพกกับกระสุนสำรอง สิบห้า เอ้ย สามสิบ นัดนะครับ โอเค ภาคนี้ผมก็เล่นนานแล้วนะครับ เพื่อจะมาเก็บเนื้อเรื่องให้ทุกคนครบทุกภาค เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเล่น เก็บทุกอย่าง เจอเอกสารก็จะพยายามอ่านนะผม อ่า ในเมื่อมันแปลไทยแล้ว เราก็จะอ่านไม่ให้หมดทุกอย่าง เท่าที่อ่านได้ อ่า
This is Officer Chambers from Stars Bravo Team.
นี่เจ้าอ่า เจ้าที่ แชมเบอร์จากหน่วยสตาร์บาโวทีม
Please identify yourself.
โปรดแสดงตัวด้วยค่ะ เอาละ
Is someone there?
มีใครอยู่ไหมคะ มีอยู่สิ นี่ไง นั่งหน้าเละอยู่เลย ฟังวิทยุอยู่ด้วย โอ้ ฟังข่าวอยู่ป่ะเนี่ย ปิดซะ เอาละ เขามาทวงของเขาคืน กำลังฟังอยู่มาปิดทำไม ไม่ใช่ มีข้างหลังอีกสอง โอเค อย่าคิดมากครับ ตั้งปืนขึ้นมา ยิง โอเค ตัวนี้แค่นัดเดียวนะครับ นี่ไปก่อน ไม่ต้องรอช้าครับ ตอนแรกไม่ต้องรีบ เราต้องไปสำรวจที่หัวขบวนก่อน เอาละตรงนี้ไม่มีอะไร เข้าห้องนี้ก่อนเลยครับ ผมก็เคยเล่นภาคนี้จบไปแล้วนะครับผมแต่ก็นานพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ปั๊มปั๊มเป๋อๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช้การได้โอเค เฮ้ยกระสุนอันนี้ใช้ได้แน่นอน ชายที่น่าสงสารคนนี้คงจะโดนโจมตีขณะที่กำลังหลับอยู่ ศพของเขาเต็มไปด้วยเมือกก็คือโดนไอ้ปลิงเล่นงานนั่นเองเก็บมาซะ กระสุนหนึ่งกล่องจำเป็นมาก ส่วนยาข้างหลังนี่เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับไม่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 จำเป็นก็ไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวรอบาดเจ็บหรือว่าโดนโจมตีอะไรค่อยมาเก็บก็ได้ไม่เสียหาย ต่อไปก็ห้องถัดไป สำรวจไปเรื่อยๆครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ย อะไรอะไรก็ต้องใช้หมดนะครับ เอาละ ห้องนี้ห้องเซฟนั่นเองโอเค ไม่มีอะไร อ้าวมีกระสุนปืนอยู่บนโต๊ะเก็บมาซะ สมุนไพรที่พื้นยังไม่เก็บนะครับยังไม่ได้ใช้อันนี้เอกสารมาอ่านกัน คำสั่งการสำรวจ เปื้อนเลือดเต็มไปหมดแล้วก็มีเอกสารบางส่วนที่มันอ่านไม่ออกโอเค สถาบันอัมเบร่าเอ้ยสถาบันอบรมเจ้าหน้าที่ของเรา ตั้งอยู่ห่างออกไปจากตัวเมืองและคูณแปดไมล์ มันถูกสั่งให้ปิดเมื่อหลายปีที่แล้วและตอนนี้เราได้ตัดสินใจดำเนินการขั้นต่อไปเพื่อเปิดใช้งานมันใหม่อีกครั้ง หน่วยสำรวจชุดแรกได้เดินทางไปถึงที่นั่น และเริ่มทำการสำรวจ แล้วแต่ผมต้องการที่จะให้ทีมของคุณเนี่ยเข้าไปสนับสนุน คำสั่งโดยดรบาร์กวิลเลียมบาร์ก หัวหน้าหน่วยทีมสำรวจที่หนึ่ง ส่วนที่เหลือฉีกขาดและอ่านไม่ได้โอเค ก็คือเอกสารมันขาดอยู่นะครับ อ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นแล้วก็บางคำก็หาย เหมือนตัวหนังสือไม่ครบอะไรเงี้ยแต่พอเดาได้ว่าอ่านว่าอะไรอะไรเงี้ย เอาละต่อไปก็ไปทางนี้ ห้องนี้มันล็อกอยู่นะครับต้องห้องนี้ อ่าคุยกับศพศพของพนักงานรถไฟถูกลุมกัดแทะอย่างแรงโดยไร้ความปราณี เขาถืออะไรบางอย่างเอาไว้หยิบมาซะ กุญแจรถไฟเก็บมาเลยครับ อ้าวระหว่างเก็บก็มีใครบางคนมาข้างหลังรีเบคก้านะครับ เอาครับเห็นรอยสัก ฮะ มาแล้วปืนจ่อเลยครับ
Billy.
บิลลี่ ร้อย
Lieutenant.
ร้อยตีโคเฮน
So, you seem to know me.
โอ้ คุณรู้จักผมสินะ
Been fantasizing about me, have you?
แฟนคลับผมกันเหรอเนี่ย
You're the prisoner that was
<laughs> คุณคือนักโทษที่จะถูกส่งตัวไปประหารนี่
transferred for execution. You were with those soldiers outside.
คุณมาพร้อมกับทหารพวกนั้น
Ah,
โอ
I see.
้เข้าใจแล้ว
You're with STARS.
หน่วยสตาร์นี่เอง
Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around
ไงก็เถอะ ที่รัก แต่คุณกับผม คงไปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
I'm afraid our chat time is over.
การสนทนาของเราคงจะ จบแค่นี้ อ้าวไม่ฆ่าเราด้วย
Wait! You're under arrest.
เดี๋ยว ฉันขอจับคุณ
No thanks, Dollface.
ไม่ละขอบใจแม่ ตุ๊กตา
I've already warned Hank.
ผมสุกใส่กุญแจมืออยู่แล้วนี่ ไง
I could shoot, you know.
ฉันยิงคุณได้เลยนะรู้ไหม <laughs> แหมทำเป็นขู่ครับไอ้นี่ก็ไม่ฟังเลยบิลลี่ไม่ได้กลัวกูเลยเฮ้ย มีคนโดดเข้ามาครับ
Edward!
เอ็ดเวิร์ด
Are you all right?
เป็นไรเปล่า
What happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอ้ยไม่เป็นไรเลย
Worse than
แค่หกล้ม หยอก เราทำอะไรไม่ได้เลย
you must be careful.
เราต้องระวังตัวด้วยนะรีเบคก้า
The, the forest
ในป่ามันเต็มไปด้วยพวก
zombies,
ซอมบี้
monsters.
แล้วก็ปีศาจ
Zombies and monsters.
ซอมบี้กับปีศาจงั้นเหรอ
Uh,
เออเออเรียบร้อย มาแล้วครับ ปีศาจที่ว่า ไม่ใช่ปีอะไรทั้งนั้นแหละ ปีหมานี่แหละ เอาครับ ง้างหนึ่งสองเฮ้ยเหี้ยสามโอเค แตกหนึ่งมาอีกตัวครับ เล็งไว้ ตึงสองโอเค เรียบร้อยเหี้ยเกือบไปตัวนี้ประชิดตัวเรา โถเอ้ยเพื่อนเอ็ดเวิร์ด ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว คุณยังหัวเราะอยู่เลย เขาถืออะไรบางอย่างเอาไว้ เก็บมาซะ กระสุน แม่งมีกระสุน แต่ไม่ใช้ยิงครับ เสือกถือไว้ในมือ เรียบร้อย เจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์ ตายอย่างสมศักดิ์ศรีครับผม โดนหมากัดตาย <laughs> โดนหมาลุมถึง ไม่น่าเลยเอ็ดเวิร์ด ชื่อเอ็ดเวิร์ดป่ะนั่นแหละเอ็ดเวิร์ด มาหนึ่งสองโอเคล้ม หนึ่งสองสามสี่ยิงไปก่อนครับ จั่วไปเฮ้ยยังไม่ไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมโอเค เรียบร้อย จบ ไปต่อครับ บางตัวผมยังพอจำได้นะว่าซอมบี้มันอยู่ตรงไหนนะครับผม อ้าววอมาอีกแล้ว
This is Rebecca.
นี่รีเบคก้าเปลี่ยน
Over.
รีเบคก้าได้ยินฉันไหม นี่เอลิโก้ตอนนี้เธออยู่ไหนเปลี่ยน
Enrico!
เอลิโก้
Hello!
ฮัลโหล
Can you read me?
ได้ยินปะเนี่ย
Please respond.
ได้โปรดตอบด้วย รีเบคก้าฉันได้ยินเธอแล้วฟังให้ดีนะ เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายที่กำลังหลบหนี จากเอกสารที่เจอในรถนักโทษ บิลลี่โคเฮนฆาตกรรมมามากถึงยี่สิบสามคนเปลี่ยนโอ้โห
Twenty.
ยี่สิบสามคนเลยเหรอวะเนี่ย เรายังได้รับการยืนยันอีกว่าเขาเคยรับการบำบัดระวังตัวด้วยล่ะ ได้ยินไหมรีเบคก้าเปลี่ยน ระวังตัวด้วยนะรีเบคก้าเขาไม่ลังเลที่จะฆ่าเธอแน่ๆเอลิโก้
Enrico! Captain!
ฮัลโหล
Hello?
กัปตันฮัลโหลเรียบร้อยไปแล้ว
Hello?
เอาครับเราได้รู้ว่าบิลลี่เนี่ยอันตรายมากครับต้องระวังตัวไว้เฮ้ยเฮียเฮียลุกขึ้นมาได้ไง <laughs> ไปเลย โอเคไขซะกุญแจที่เราได้มา ดูมันจะไม่ต้องไปต้องใช้แล้วทิ้งเลยไหม โอเคทิ้งไปซะ ปล่อยมันไปครับ เราไม่ต้องยุ่งกับมันตอนนี้ Cutscene รัวๆเลย มา cutscene ก็ cutscene ครับ ตามนั้น เฮ้ย มีคนตามหลังมา บิลลี่นั่นเอง
It's gonna be dangerous from here.
สถานการณ์ตอนนี้อันตรายมาก
Why don't we cooperate?
ทำไมเราไม่ร่วมมือกันล่ะ
Cooperate with you?
ร่วมมือกับนายกันเหรอ
Listen, little girl, if you haven't noticed, there's some pretty
ฟังนะสาว น้อย ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่า รถรถไฟนี่มันดูแปลกๆนะ
things on this train. And I, for one, want to get out.
แล้วผมก็อยากจะไปจากที่นี่
We stand a chance.
เราไม่รอดแน่ถ้าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวน่ะ
You expect me to trust you, a wanted felon?
ฉันจะเชื่อใจนายได้ ไง นายเป็น ฆาตกรนะ
I don't need your help. I can handle this on my own.
ไม่จำเป็นต้องให้นายช่วยหรอกฉันจัดการเรื่องนี้เองได้
And don't call me little girl.
แล้วก็อย่ามาเรียกฉันว่าสาวน้อยด้วย
All right, Miss Do-It-Yourself.
โอ้ยคุณนายฉายเดียว
What should I call you?
จะให้เรียกคุณว่าอะไรดีล่ะ
Name is Rebecca Chambers, but that's Officer Chambers.
ฉันชื่อรีเบคก้าเชมเบอร์ และสำหรับนายฉันคือเจ้าหน้าที่เชมเบอร์
Well then, Rebecca,
ถ้าอย่างนั้นรีเบคก้า
why don't you go in charge?
ทำไมไม่ลองล่วงหน้าไปก่อนดู ล่ะ
I'll wait here.
แล้วผมจะรออยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย แม่งส่งเราไปเป็นเหยื่อนี่ว่ะ โอเคครับ เปิดเอกสารแป๊บ ประกาศถึงหัวหน้างาน เมื่อต้องการเปิดตู้เสบียง เอ้ย เมื่อต้องการปิดตู้เสบียง ขอให้หัวหน้าปิดประตูอัตโนมัติ หลังจากที่พนักงานทุกคนลงจากรถแล้ว สวิตช์เปิดปิดตัวหลัก ของประตูอัตโนมัตินั้นอยู่บนหลังคาตู้คันที่ห้า และจะมีการตรวจสอบหลังจากที่ขบวนเนี่ยทำการจอดแล้ว หลังจากตรวจสอบเสร็จสิ้นให้ใช้บันไดด้านหลังคาชั้นสองของตู้เสบียง บริษัทอัมเบลล่าฝ่ายซ่อมบำรุง อ่า โอเค ชั้นสองของตู้เสบียงมีบันไดนะครับ ตามนั้น ตอนนี้เราขึ้นชั้นสองละ นี่ไง มีกระสุนครับ เก็บมาซะ อีกหนึ่งกล่อง สบายใจกระสุนเพียบ cutscene อีกแล้ว เอาละครับ ใครกันนะ นั่งดินเหนียวอยู่ เอ้ย ดินเนอร์ <laughs> แต่ไม่มีอาหารเลยนะครับ น่าจะนั่งเฉยๆ ชายหนุ่มผู้หนึ่ง
Um,
เอ่อ
excuse me, sir.
ขอโทษนะคะคุณ
Sir.
คุณคะ อะไรเรียกทำไม หัวหลุดโชว์ไปเลย รีเบคก้าแม่งหน้าเหวอเลยอะ เป็นปลิงนั่นเองครับ ปลิงปลอมร่างเป็นคนได้ กลายร่างเป็นคน เอาละ ไอ้พวกปลิงทั้งหลาย นั่นไง ชิบหาย รอเฮียอะไรล่ะหนีครับ <laughs> ไปครับ ฟ้องบิลลี่ เฮ้ย มาแล้ว ไงล่ะอยากใช้เดียว นี่ บิลลี่มาช่วยแบบพระเอก โคตรเท่ รอดตัวไปได้รีเบคก้า แต่มันยังไม่หมด อืม แล้วไง กระโดดยิง แบบพระเอกยุค เก้าสิบ <laughs> ยืนยิงเฉยๆไม่ได้นะครับ ไม่เท่ ต้องกระโดด
Are you okay?
เรียบร้อย เป็นไรเปล่า โอ้ย ไม่เป็นไร กดไลค์เลย เอาละครับ มีเสียงใครบางคนกำลังร้องเพลงอยู่ เสียงมาจากไหนวะเนี่ย ส่องออกไปข้างนอกกระจกครับผม อยู่บนเนินเขา ไอ้พวกปลิงก็คลานเข้ามาหานะครับ เขาเป็นใคร มาประกวด The Voice หรือเปล่า หรือว่ามานักร้องข้ามกำแพงก็ไม่น่าใช่
Guy.
ไอ้หมอนั่นมันใครวะน่ะ เอาแล้วรถไฟอยู่ดีก็ทำงานนะครับ
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Who's controlling the train?
ใครขับรถไฟกัน
Go and check out the
ต้องไปดูที่หัวรถจักรแล้วล่ะ
Listen,
ฟังนะ
we gotta cooperate with each other.
ตั้งแต่นี้เราต้องร่วมมือกันเข้าใจ ไหม
Got that?
ต้องแบบ นั้นแล้วล่ะฉันไม่
Well, I don't...
Clue in, girl.
อยาก นี่
Maybe you like being warm.
อยากเป็นอาหารปิงหรือไงเรา
All right.
ก็ได้แต่จำเอา
You just remember, I will shoot you if you try anything funny.
ไว้นะว่าฉันยิงคุณ ทันทีถ้าคุณเล่นตลกนะ อ่าเล่นตุกติกอะไรนะ
Now take
ก็ได้เอาดิไป ให้กระสุนด้วย ใจดีจัง วะ
If you find anything, give
ถ้าเจออะไรก็วิทยุแจ้งผมด้วยแหละเข้าใจนะ โอเคติดต่อกันผ่านวิทยุ ทีนี้เราก็สามารถบังคับสองคนได้แล้วนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะสลับไปที่บิลลี่ก่อน แล้วก็ให้รีเบคก้ารออยู่ตรงนี้
Split up.
Okay.
โอเค เราจะส่งบิลลี่ขึ้นไปบนหลังคารถนะครับ โอเคมีบันไดอยู่ตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะไปถึงหลังคาได้ ขึ้นเลยไหมจัดไปครับเพื่อทำให้ประตูอัตโนมัติเนี่ยทำงาน ตามที่เอกสารมันบอกไว้เมื่อกี้ เอาละครับ โอ้โหแม่ง เดินบนหลังคารถไฟที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ท่ามกลางสายฝนโอ้โหแม่งโคตรพระเอกเลย พระเอกยุคเก้าสิบชัดๆเอาละครับเดินไป ฝ่าสายฝน ระวังหลุมครับระวังหลุม จัดการไฟฟ้าด้านบนนี่ซะ เอาละครับสายไฟฟ้าไม่ได้รับการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อสายไฟเลยไหมจัดไปโอ้โหกลางสายฝนไฟช็อตแต่ใช้มือเปล่าจับด้วยนะ มึงแน่มาก <laughs> ถุงมงถุงมือไม่ต้องมือเปล่านี่แหละเอื้อกระเด็น โดนปิงจู่โจมแล้วก็หายไปนะครับ ตกมาในห้องห้องหนึ่ง โอเคเก็บกระสุนซะ ก็ใจดีเหลือเกินวางกระสุนไว้ให้ตั้งสองกล่อง โอเค บิลลี่มีอ่าอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งนะ ตอนนี้ได้กุญแจมาละสิ่งที่เราต้องการ มียายังไม่เก็บนะครับตั้งสองอัน ตอนนี้บิลลี่มีปืนพกกับกระสุนสิบห้านัดเอ้ยสี่สิบห้านัดแล้วก็มีดหนึ่งอัน โอเคตามนั้น อุ้ยสมุนไพรยังไม่เก็บยังไม่เก็บ เกะกะ โอเคใช้ลิฟต์ส่งของนะครับผมเป็นลิฟต์ส่งอาหาร อ่าแต่เราจะส่งกุญแจเข้าไป ให้รีเบคก้าใช้ไขประตูนะครับ วาง item ตรงนี้เลยไหมโอเคใช่วางไปซะ กุญแจจัดไป ส่งไปให้รีเบคก้าครับผม กดปุ่มเลยไหมจัดไป ทีนี้เราจะสลับไปเล่นรีเบคก้าเพื่อเอากุญแจไปไขนะครับ เพราะบิลลี่ออกไปไม่ได้นี่ตรงนี้ประตู มันล็อกนะครับผมมีบางอย่างติดอยู่ในรูกุญแจ มันทำให้ลูกบิดประตูหมุนไม่ได้ คุณสามารถเขี่ยมันออกได้ด้วยอะไรที่มีปลายแหลมอ่าอะไรบางอย่างที่ปลายแหลมๆโอเคสลับไป ไปเล่นรีเบคก้าครับ ก่อนอื่นต้องไปเอากุญแจที่บิลลี่ส่งมาก่อน เอาละ ลงมาตรงนี้ นี่ประตูนี้จริงๆเปิดไม่ได้นะครับแต่เราไปเชื่อมสายไฟเมื่อกี้มันเลยเปิดได้ เอาละ ขอกุญแจหน่อย เก็บมาเลย เสร็จแล้วก็กลับไปที่หัวขบวนที่เราเจอศพ ที่เราเก็บกุญแจดอกแรกมา ไปครับ มาไอตัวเมื่อกี้ ที่เราปล่อยไว้ เรียบร้อยฟังเสียงเอานะครับ รีโหลดก่อนเพื่อความพร้อม ไปต่อตู้ต่อไป ตู้นี้เหมือนเราจะเคลียร์หมดแล้วนะไม่รู้จะยังมีอยู่ไหม เหมือนจะไม่มีละ เฮ้ยไม่ละมี หนึ่ง สองโอเค โอเคมีตัวเดียว รีโหลดไว้ <laughs> ไม่วางใจครับ โอเคเดี๋ยวตู้ถัดไปเราจะต้องเข้าไขเข้าห้องด้านข้างนั่นนะผม แต่ว่าก็ ยี่สิบกว่านาทีละเดี๋ยวผมตัด part ก่อนละกันในห้อง save นี้ละกัน อ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อ part หน้าเดี๋ยวจะลงต่อเนื่องรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการแบบว่า รวบยิงยาวแบบรวดเดียวจบไว้ให้ด้วยโอเคตัดตรงนี้ละกันแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย